สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Mini World Block Art นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสอนใช้ trigger เกี่ยวกับเลเวลนะครับ ซึ่งเลเวลนี้เพิ่มเข้ามาใน 0.47 นะครับ มีเลเวลเข้ามานะครับ เราสามารถเซตได้นะครับว่าเราถึงเลเวล 5 ให้เราได้ของนู่นนี่นั่น ให้เราถึงเลเวล 10 ให้เราวาร์ปไปที่ตรงนู้นตรงนี้นะครับ หรือว่า แล้วแต่นะครับ แล้วแต่การกระทำที่เราอยากให้มันได้นะครับ อย่างแรกนะครับ เราเข้ามาที่ trigger นะครับ สร้าง trigger ใหม่นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อไปด้วยนะครับ เลเวล 5 แล้วกัน เราเขียนเลข 5 ไป เหตุการณ์นะครับ ให้เราเพิ่มเหตุการณ์ขึ้นมา 1 อันนะครับ มาที่ผู้เล่น แล้วก็อันสุดท้ายครับผม การเปลี่ยนแปลงระดับนะครับ เลเวลก็แปลว่าระดับนั่นแหละเขาแปลมาอย่างนี้นะครับ ต่อไปเงื่อนไขนะครับ กดบวก มาที่ผู้เล่น แล้วก็อันแรกเลยครับ ลักษณะของผู้เล่น แล้วก็กดเข้าไปดูนะครับ ลักษณะอะไร แล้วก็มาแก้หน่อยนะครับ ลักษณะของผู้เล่น กดตัวเลือก ก็มี ค่าแบบเป็นเลือดความหิวนะครับ หรือว่าอะไรเยอะแยะ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ระดับปัจจุบันก็คือเลเวลปัจจุบันนี้นะครับ เลเวลปัจจุบัน หรือว่าเราอยากได้ทำแบบได้ดาวแบบเนี้ย หา EXP ได้ดาว5ดาว ได้ของนู่นนี่นั่นก็เอาไป ทำได้นะครับ ประยุกต์ใช้เอานะครับ หรือว่าทำให้แบบเลือดเหลือ1ขีดก็ทำให้ได้สถานะเพิ่มเลือดมาอย่างนี้นะครับ หรือว่าความหิวลดลงทำให้มัน ความหิวเต็มร้อยเองอัตโนมัติอะไรประมาณนั้นนะครับ เรามาเลือกระดับปัจจุบันนะครับ ระดับปัจจุบันของ ผู้เล่นที่ trigger เหตุการณ์นะครับ เท่ากับมูลค่า ตรงนี้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น มากกว่าหรือเท่ากับมูลค่า ป้อน เราเอา5เนาะ เลเวลเริ่มต้นของเราคือ 5 การกระทำนี้ก็แล้วแต่คุณจะเลือกนะครับว่าอยากให้มันทำอะไรเกี่ยวกับ trigger นี้ ผมก็จะเปลี่ยนเป็น ได้อะไรดี ผมเอาเพิ่ม item ละกันนะครับ เพิ่ม item อะไรมาสักอย่างหนึ่งนะครับ เราเล่นได้เลเวล 5 แล้วก็เดี๋ยวเพิ่มของมา เป็นอะไรดีล่ะ อาวุธละกัน เอาอาวุธ อ่ะได้ดาบแดงอันนี้นะครับ1อันนะครับ มาที่ผู้ที่ trigger เหตุการณ์ แล้วแค่1นะครับ โอเค จากนั้น เราก็ทำ trigger อีกเรื่อยๆนะครับทำทีละอันทีละอัน แล้วแต่ใครอยากเซตแบบระดับ5ก็ได้5เลเวลได้ trigger 1หรือว่า10เลเวลได้ trigger 1ก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยว Copy มาเลยนะครับ กด3จุด คัดลอกแล้วก็กดกลุ่มแรกนี่แหละ เปลี่ยนอันที่5นะครับ เป็นเลเวล10แล้วกัน อ่ะ เลเวล10เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ลบไปก่อน ลืมไปนะครับ ว่าเลเวลนี้ ทำได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่า เงื่อนไขมันนี่แหละนะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ 5 แต่ถ้าสมมติเราได้ 6 มันก็ trigger เหตุการณ์ แต่ถ้าเราได้ 7 มันก็ trigger เหตุการณ์อีก ก็คือเราจะได้ซ้ำๆซ้ำๆนะครับ ให้กดบวกนะครับ มาที่ trigger เปลี่ยนสถานะ trigger นะครับ แล้วเราก็เลือก trigger อะไร คือ trigger ที่เราตั้งชื่อว่า 5 นี่แหละ เป็นปิดนะครับ ก็คือ เล่น trigger นี้แค่รอบเดียวแล้วก็ปิดไปนะครับ โอเค คัดลอกใหม่ เปลี่ยนชื่อครับ 10 10 นะครับ แล้วก็มาแก้แค่ระดับนะครับ ระดับเราก็ป้อนเป็นเลเวล10นะครับ แล้วก็ trigger เหตุการณ์ เปลี่ยน เป็นอะไรดี เราไม่เอาของก็ได้ ให้ผู้เล่นได้ รับสถานะละกันนะครับ สถานะอะไร ทางโมเดล อ่ะ นี่ไงเพิ่มเลือดนะครับ ฟื้นฟูชีวิตช้า ยังช้านะครับ ถาวรเป็นเท็จนะครับ ใส่เป็นสัก 10 วินะครับ เพิ่มเลือด 10 วิก็พอนะครับ อันนี้เราต้องสลับด้วยนะ จัดลำดับนะครับ ก็ขึ้นไปปุ๊บ แต่ถ้าปิด trigger ก่อน แล้วค่อยมาเล่น trigger นี้มันก็ไม่ได้นะครับ มันต้องเล่น trigger ก่อนแล้วค่อยปิดนะครับ เรามาตั้งเป็นปิด trigger 10ครับ นี่มันทำงานเป็นลำดับนะครับ โอเค เรายกตัวอย่างมาแค่2 trigger นะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งค่าพื้นฐานนะครับ ตั้งค่าพื้นฐานแล้วก็มาที่เครื่องเล่น Attribute โหมดประสบการณ์ กดบวกนะเราต้องเปิดก่อนนะครับ โหมดเลเวล เปิดขึ้นมา เลเวลสูงสุดเราจะเอาเท่าไหร่ดี เอาสัก 30 เลเวลแล้วกันนะครับ การเจริญเติบโตนะครับ เราก็แก้ไขได้นะครับ 30 เลเวลนี้ อันนี้คือค่าประสบการณ์นะครับ 3,000 เลยนะ อันนี้มันเซตมาให้แล้วนะครับว่าเลเวลละ 100 ค่าประสบการณ์นะครับ เราสามารถมาตั้งเองได้นะครับ แล้วก็ประมาณแบบ เอากี่อันเนี่ย1,000ประสบการณ์ได้ไหม แล้วก็ตั้ง1ถึง1,000นะครับแล้วก็เลือกอันไหน อันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับแล้วแต่พอใจ กดยืนยันแล้วก็ดูก่อนว่า นี้มันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตามระดับง่ายไปถึงยากนะครับ ก็คือมันจะเฉลี่ยให้เรานะครับ มันเฉลี่ยค่าประสบการณ์ให้เราจนถึง 1,000 นะ มันก็จะเฉลี่ยนะครับ เฉลี่ยเลเวลไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ เป็นการตั้งค่าอย่างรวดเร็วนะครับเอา100ก็ได้ อ่ะก็ประมาณนี้ ยืนยัน เราลองมาเล่นดูนะครับ เข้ามานะครับอันนี้เราตั้งดาบไว้นะครับ อันนี้คือสคริปต์นะครับสคริปต์ แสดงเลือดนะครับของคู่ต่อสู้นะครับใครสนใจอยากเอาไปทำก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนได้นะครับ เดี๋ยวเรามาฆ่าไก่ดูนะครับว่าเราจะขึ้น โอ้ ได้เลเวล1แล้วครับผม เลเวล2เลเวล2ฮะ เราตั้งเป็นอะไรนะเลเวล5แล้วเราจะได้ของใช่ปะ เลเวล3แล้ว นี่เลเวล5นะครับแล้วก็จะได้ของมา1อัน โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย